สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้องลิซ่าของเราก็ไม่อ่อนโยนกันอีกเช่นเคยนะ เพราะว่าชุดน้องลิซ่าที่ไปออกคอนวันนี้นั้น พระเจ้ามันแดงแล้วก็ไม่แดงธรรมดา แต่แดงแล้วก็แซ่บไปถึงทรวงกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆที่แอดพูดอย่างนี้ไม่เกินจริงกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องลิซ่าอัพ ไอ จี ภาพล่าสุดมีภาพอะไรที่น่ารักกันบ้างนะครับ เป็นน้องแมวนะครับมาใส่หมวกที่แบบเอ้ยมีหูแมวอะไรอย่างงี้น่ารักมากๆเลยนะแอดก็คัดภาพที่น่ารักมาให้ดูกันนะครับ มีทั้งหมด สี่ ภาพกันเลยจ้า เออ เป็นไง ก็มาอัปเดต ไอ จี กันให้หายคิดถึงกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่ามีบลิงคนไหนเนี่ยที่เขาเนี่ยอยู่ดีๆก็มาขอโทษน้องลิซ่าอะไรกันนะ แต่เขาแค่อัดวิดีโอมาให้เราดูนะครับบนทวิตเตอร์นั่นเองนะเขาก็บอกว่าขอโทษที่ฉันกรี๊ดนะ แต่ว่าลิซ่าเต้น pole dance มันฮอตจริงๆ แล้วฉันก็อดรนทนไม่ไหวที่ฉันจะต้องแหกปากตะโกนแบบนี้อ่ะไปฟังกันเลยจ้า โอ้ย ไม่ฮอตเป็นไงไหวเหมือนเป็นแบบว่าพริกมีชีวิตแบบขึ้นมาจากพื้นดินด้วยตัวเองมาเต้นเองนะครับเป็นพริกมีชีวิตที่เต้นได้อะไรแบบนี้ <laughs> เอาพริกมาทั้งสวนก็ไม่ได้ต้องบอกเอาพริกมาเต้นเองน้องน้องลิซ่าเป็นพริกไปแล้วนะครับเพราะใส่เสื้อสีแดงนั่นนะพระเจ้าแล้วดูชุดวันนี้โอ้โหแบบไม่เคยอ่อนโยนกับใจของบริงค์เลยนะจ๊ะเห็นไปก็ใจวูบใจวาบกับความเร่าร้อนของน้องลิซ่านั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้โหเป็นไง <laughs> แล้วคือเขากรี๊ดจนเสียงเขาจะไม่มีแล้วในในคลิปอะนะคือเขาก็ต้องขอโทษว่าเอออาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคงจะได้ยินเสียงเขากรี๊ดอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์หลายๆอันแหละที่ก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับแต่เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังทีเดียวเดี๋ยวไปดูโมเมนต์อื่นๆกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะนี่อีกโมเมนต์หนึ่งเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่านั้นโดนกล้องนะครับกำลัง close up ไปที่หน้าของน้องแล้วน้องก็รู้ตัวนะครับเป็นคนรู้มุมกล้องตัวเองอยู่แล้วก็หันหน้าแล้วก็ ส่งจุ๊บให้เป็นไงเออเออจุ๊บมาทีนี่แบบโอ้พระเจ้าไม่ต้องไม่ต้องอาศัยคิวปิดแล้วนะเพราะน้องลิซ่านี่ก็เป็นคิวปิดคนหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับที่มีอยู่จริง <laughs> หรือว่าเกินไปหรือเปล่าส่งจุ๊บมาแบบนี้ก็ตายสิจ๊ะ <laughs> โอ้ยเนาะดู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  อือหือพระเจ้าอะมาดูอันต่อมากันเลยนะเดี๋ยวใจจะวายกันก่อนนะครับแต่แอดก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลในความฮอตของน้องเนี่ยขึ้นไปทุกคลิปอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโมเมนต์เต้นเพลงลาลิซ่านะครับซึ่งในกล้องคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะมีจอ แอล อี ดี อ่าจอทีวีไม่ใช่จอ แอล อี ดี จอทีวีอันใหญ่ๆใช่ไหมที่ส่องเป็นน้องลิซ่าโอ้โหตอนจังหวะหันหลังมานี่แบบแก้มก้นกระแทกหน้าไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> โดน damage ไปแล้วหนึ่งนะโอ้ยจะบ้าตายนะวันนี้อากาศร้อนมากๆเลย <laughs> ร้อนตรงเพราะน้องลิซ่าได้แหละเต้นได้ฮอตฮอตฉ่าประหลาดแตกกันแน่ประหลอดแตกไม่ใช่ประหลาดแตกโอ๊ยอะไรเนี่ยลิ้นพันหมดแล้วนะเออคิดดูเห็นจนแบบควบคุมอาการตัวเองไม่อยู่พูดไม่เป็นภาษาแล้วเพื่อนๆ เออเนี่ยพอจบจากเพลงลาลิสาเราก็ต้องมาดูเพลง Money สิจ้าเพราะเพลงนี้ท่าเต้นเขานี่แบบจงใจที่จะสะบัดแก้มก้นให้เราเนี่ยแบบโดนตบหน้าไปเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยเร็วอ่ะ ใครไม่ตายไหวในจังหวะที่แบบว่าหันมาแล้วแบบกระดิกกระดิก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 นิดนึงเนี่ยโอ้โหผู้ชายก็กรี๊ดทะลุเข้ามาในกล้องนะเพื่อนๆสังเกตนะได้ยินใช่ไหมตะเกียเออขนาดผู้ชายก็ต้องโอ้พระเจ้าไม่น่าอะไรกันเนี่ยฮะ <laughs> ไปดูคอนเสิร์ตก็คือแบบคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่าตั๋วนะเออน้องลิซ่าก็คือจัดหนักจัดเต็มซื้อมากี่บาทซื้อมากี่ดอลลาร์กี่กี่ยูโรกี่อะไรก็ตามนะเพื่อนๆกี่ค่าเงินเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มทุกเม็ดนะจ๊ะ <laughs> เพราะน้องเก็บทุกเม็ดเหมือนกันนะเต้นแบบว่า เอาให้สาว pole dance ยอมแพ้ไปเลยอ่ะเออความแซ่บของน้องนี่ทะลุเสาไปจริงๆจ้ะอ่ะในเมื่อถึงตรงนี้กันแล้วนะครับโมเมนต์ของคอนเสิร์ตที่แอดรวบรวมวันนี้เนี่ยก็มีคอมเมนต์อะไรบ้างที่เขาพูดถึงชุดน้องลิซ่าพูดถึงความขี้เล่นพูดถึงอะไรต่างๆของน้องลิซ่ากันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับอ่ะคอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า
เสียงกรีดร้องของคุณน่ะยาวมากจริงๆ ไม่เป็นไร ฉันก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน <laughs>
อะไรแบบนี้ <laughs> คือเขาบอกเออเธอจะเป็นอย่างนี้ฉันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้เขาก็มีการขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันอยู่แล้วว่าดูซิว่าใครจะเป็นบิงของประเทศไหนๆของจังหวัดอำเภอไหนของประเทศไหนที่จะเป็นคนที่กุมหัวใจหรือได้รับชัยชนะในการที่แบบกรี๊ดเสียงดังมากกว่ากันนั่นเองนะซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนยอมแพ้กันนะครับแต่มันก็กดดันมาถึงประเทศไทยเรานะถึงห้ามยอมแพ้กันอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอันต่อมานะครับเขาก็เป็นคนไทยนะครับเขาก็บอกว่าเสียงกระหึ่มดีจัง อันต่อมาเขาก็บอกว่า
เธอสวมชุดพิฆาตหัวใจอ่ะ อ่ะฉันจะไม่ไหวละ ฉันเหมือนกินพริกเข้าไปทั้งที่ฉันใช้ตามอง นี่มันฉันฉันไม่ใช่ประกาศนะ
หือ
อะไรแบบนี้นะครับอืมนะ <laughs> อันต่อมาก็จะเป็นของคนไทยนะครับเป็นจังหวะที่น้องจุ๊บมาที่หน้ากล้องนั่นเองนะครับเขาก็บอกว่า
น้องลิสขี้เล่น แถมซุกซนด้วยน่าอยาก
그리고 막 윙윙윙 막 막 아 낑깜짝이.
อะไรแบบนี้น่ายักนะจ๊ะน่ายักกันไปเลยนะไม่ใช่น่ารักแล้วนะน่ายักกันแล้วนะเออเป็นภาษาใหม่หรือเปล่าภาษาวัยรุ่นใช่ไหมเพื่อนๆเอออันต่อมานะครับอันนี้เขาก็บอกว่าฉันหวังว่าลิซ่าจะมีรูป ไอ จี ของชุดนี้ฉันคิดว่าชุดนี้แล้วก็ผมทรงนี้เนี่ยเป็นชุดโปรดของฉันในทัวร์แล้วอะไรแบบนี้ทุกๆครั้งที่น้องปรากฏตัวเนี่ยแฟชั่นของน้องก็จะเป็นที่จับจ้องจับตาไปด้วยนั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคลิปเมื่อวานที่แอดก็บอกว่าไปตอบคำถามในรายการ Maple Story Korea นะครับซึ่งเป็นเกมของเกาหลีนะซึ่งการแข่งขันในรายการเนี่ยเขาก็จะเป็นการให้น้องๆเขาเลือกชุดแฟชั่นตัวการ์ตูนเนี่ยน้องลิซ่าได้ที่หนึ่งจ้าได้คะแนนอันดับหนึ่งนะจ๊ะเออเลือกชุดที่มีความ popular vote จริงๆด้วยนะเออสะท้อนถึงการแสดงว่าน้องเนี่ยมี taste แฟชั่นจริงๆไงเอาเข้าไปนะเออเออไม่ได้อวยนะนี่มันเรื่องจริงไงเพราะน้องทำให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมี taste จริงๆเป็นคนมี taste เวลาแต่งตัวแต่งอะไรออกมาใครก็อยากจะแต่งตามกันทั้งนั้นนะครับเพราะแต่งออกมาแล้วน่ารักน่าแต่งตามจริงๆนะครับอ่ะอันต่อมาดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่า
Oh my god ฉีกฉันเป็นชิ้นๆทีได้ไหมอะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้นะครับ ใช่อะไรแบบนี้อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ my god ฉีกฉันเป็นชิ้นๆเลยนะ เออ คือเขายอมให้ฉีกไปเลยนะ เพราะชุดวันนี้เนี่ย ฉีกแข้งฉีกขาฉีกแขนฉีกหัวใจเป็นชิ้นๆไปเลยจ้า เพราะเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ อ่ะ คอมเมนต์สุดท้ายมาจากชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาก็บอกสั้นๆว่า
ลิซ่าเก่งจริง ๆ เลย
อ่าก็แน่นอนไม่เก่งได้ยังไงคนเก่งของเรานะครับ น้องสาวลูกสาวของเรานั่นเองนะจ๊ะ เอออ่ะเดี๋ยวมีอีกสองโพสต์มาแถมให้ดีกว่านะท้ายคลิปนะครับ ก็เป็นโมเมนต์ความประทับใจ ซึ่งมีคนก็อ่าไปรอพูดกับน้องลิซ่าว่าเอ้ย
ฉันรอโซโล่ของคุณมากๆเลยนะ ตอนที่ฉันมาคอนเสิร์ตเนี่ยก็เพราะว่าฉันน่ะอยากมาดูโซโล่ของคุณน่ะ
ลาลิซ่าก็โอยกนิ้วให้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักๆของชาวแฟนคลับที่เขามารอหลังจบคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ
Hi Lisa. Hi Lisa, wish for looking for your solo. Lisa ไหม Lisa.
และอีกโมเมนต์หนึ่งโมเมนต์นี้ก็เป็นโมเมนต์ที่ซาบซึ้งมากๆนะพอน้องลิซ่าเราถึงกับแบบยกมือไหว้ตามภาษามารยาทคนไทยของเรานะครับเป็นสาวไทยที่ไปที่ไหนก็โชว์ความเป็นไทยที่นั่นเช่นกัน แล้วดูชุดวันนี้ก็เป็นแบบเออเนาะชุดกันหนาว fur ฟ้าๆสวยอะแล้วก็หมวกสีฟ้าเป็นคนที่แต่ง mix and match อย่างที่แอดบอกเพิ่งชมตะกี้เองเนี่ยมาเจอวิดีโอนี้ก็สวยอะเนาะแต่งตัวแบบนี้เดินไปที่ไหนก็มีคนอยากมองอยากแต่งตามทั้งนั้นแหละเออซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่ามี Blink คนนึงเขาก็เขียนประมาณว่าฉันแค่อยากจะพูดกับน้องลิซ่าว่ายินดีด้วยนะกับรางวัลที่ชนะในรายการ วี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ แล้วก็ Everything นะครับก็ทุกๆอย่างที่น้องนะครับทำในสาขาอาชีพของน้องไม่ว่าน้องจะทำอะไรนะครับเขาก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ร่วมติดตามผลงานของน้องต่อไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าเราได้ยินแบบนี้เราก็คงจะชื่นใจนะเวลาเราทำผลงานออกไปเขาก็บอกเอ้ยรอติดตามนะขอให้ทำออกมาอีกเยอะๆนะเออเราชอบผลงานของคุณยังไงแบบไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งเป็นอะไรที่เราแบบคงจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่มาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ก็แล้วกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขยิ้มแก้มแตกไปกับโมเมนต์ดีๆที่แอดรวบรวมเกี่ยวกับน้องลิซ่าแล้วก็สาวๆมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ก็แล้วกันนะครับก็ว่าสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัว say bye ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
And E M As. Yes. You're doing amazing. We love you so, so, so much. Thank you for everything.